สวัสดีครับพนักท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิมมา นี่ท่านผู้ชม มาตาม ตานงพอลุงนงของพอทองแหล่คนเดิม งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เขานะครับเนาะพอลุงนง ท่านผู้ชมมาไปขอเลข นี่ครับเด้อ นี่ละมองเพิ่นโน่นนี่นั่นอยู่นี่เด้อครับ นี่ นี่ละคำตะเว้นตกดินพอดี เออพระเพิ่นอีหยังก่อนพระเพิ่นตีฆ้องโน่นนี่นั่นที่ว่าตี ที่คือสมัยนั้นเพิ่นว่าตีฆ้องจังซี่ผีออกพอนะเออ ที่ว่าเป็นเด็กน้อยผู้เฒ่าผู้หยังเพิ่นเว้ากันดอกครับ ท่านผู้ชมนี่ ผมติดตั้งกล้องไว้นี่นี่สิขอมองนี่ครับท่านผู้ชมนี่ มองกกตาลดำๆนี่นะครับท่านผู้ชม มองกกตาลนี่เด้อ งวดที่ผ่านมานั่น พอท่องเดิมคนเรือจังไหนจังบ่เห็น ตอน ตอนกราบตอนไหว้ บ่เห็นตอนกราบตอนไหว้ตอนเขย่าเทียมซี่ก็บ่เห็นอ่ะ เป็นจังไหนบุมาบัดที่นี่ มาขอโชคขอลาภนำกันครับพ่อทองแหล่คนเดิม ไปไกลนี่ก็ได้ เดี๋ยวสิบ่ได้ยินมือเจ้า นี่นะครับมองนี้นะครับเด้อมองที่ว่าอัน นี่ละ โน่นนี่นั่น ตั้งไม่ยากถึก เด้อครับเด้อหามันตั้งกล้อง อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลกมา มาขอกับ ผีตะนง งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เขาเนาะ เอาขอเลขเซียมซี่กับเลขธูปคือเก่าครับลุงน้องนะครับเนาะ พอทองแหล่คนเดิม มาหาเจ้าอีกแล้วเจ้าให้เขาให้โชคให้ลาภแม่นตัวนี้ พอลุงนี่ นะครับเนาะ อาด คิดว่าฝันตัวนี้ ว่าเจ้านี่ว่าธรรมดาตัวนี้ลุงน้องนี่เอาว่าที่นี่เอาสามตัวนะครับเด้อลุง เอาสามตัวเลยให้คน เออเรียกไทยแล้ววันที่หนึ่งไปโหลด เมื่อประจำวันที่ หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเราไฟข่อยห้ามลืม ห้ามลืมนะพอต้องแหลกก็พอต้องแหลกก็ห้ามลืม ลืมสติ เว้นตกดินกับคำมืดตื่นตา เพิ่นลั่นคล้อง ในมือแรงนี่คันได้ยินเสียงลั่นคล้องอันนี้ย่านครับ สมัยพอทองแลเป็นเด็กหน่อย มาหาปูหาปลาตามทงตามทาเฝ้าเมียย่างคัก โอ้มีบุหรี่ยาสูบยาซ่องให้กินเป็นต้น ผู้ใดน้อมาขอเดี๋ยวเนาะ มีแต่ผู้ชมก็เมนมาอยู่ดอกครับว่า พอทองแลมา หาลุงนงนะ นะครับเนาะ นะมาดื่มน้ำดื่มในดื่ม ขนมนมเนยกับ ข่อย ก็ต้องแลคนเดิม ลุงนง น้ำ มาท่านผู้ชมมาที่นี่ มาขอเพิ่น ขอเลขธูปเขาเลขเซียมซี จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก่อน พอลูกน้องเนาะครับเนาะ ผมพอทองแลบ่ได้มาลบลู่ลบหยังเนาะครับเนาะมาขอโชคขอลาภกับพ่อลุง พ่อลุงน้องให้สามตัวตรงๆกับเรื่องงวดนี่ ให้เขาได้สิบบ้านซาหาบ้านลือไปโลดเนาะครับเนาะ พอลุงน้องของพอทองแลมาท่านผู้ชม มาบอกมากล่าวเพิ่นกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ ผีพ่อลุงน้อง เนาะครับเนาะเจ้า ผมขอบคุณพ่อลุงเนาะครับเนาะที่ให้โชคให้ลาภงวดที่สิบหก กันยาที่ผ่านมานะครับเนาะขอบคุณพ่อลุงผมมาหาครั้งแรกก็พ่อลุงก็ให้เพิ่นเห็นโชคเห็นลาภหรือว่าเป็นเลขธูปท่านผู้ชมเขาเลขธูปตัวเนาะอืมงวดที่ผ่านมา งวดนี้ละหนึ่งตุลานี่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ละคอยคอย พอทองแลคนเดิม มาพาเพิ่นมาขอเจ้าคือเก่าเนาะครับเนาะ ขนหัวลุกเลยอยู่อยู่อยู่เซียมซี่ก็ลงมาใส่ ที่ออกเรียกเซียมซี่ติลุงคือจังสุกเซียมซี่มาใส่ รวดท่านผู้ชมนี่ ลมมาใส่แม่รวดขันเว้าเรื่องนี้ เราที่ให้ผมเป็นเลขเซียมซี่หรือเลขทูปกะแล้วแต่ลุงนะครับเนาะเอานี่ละงวดที่มานี่ละ อืมหนึ่งตุลานี่ละจัดมาปังปังโลดให้เขาได้ซาเขาเขาลือพอลุงลุงนงสุดยอดอย่างคักให้เขาปังปังจะหยุดเด้อ ให้เรื่อยๆสามตัวสองตัวเลขไทยรางวัลที่หนึ่งสาธุพอลุงมอบโชคมอบลาภให้นะครับเนาะ มา มาที่นี่สิให้ลุงน้องเราหยิบเลขธูปให้นะครับเนาะ อ่ะ ลุงหยิบเลขธูปให้อันหนึงคือจังหวัดที่แล้วเลยเขาปังปังโลดนะครับเนาะเอาอันเดียวครับเรียงไทยแล้วที่หนึ่งครับเด้อเชิญครับลุง รถแล้วครับ ผมก็ทำการจุด ทันทีเลยลุงน้องนี่ให้แล้วให้อีกแล้ว เลขถูกอีกแล้วนะครับเนาะ บางตังโลดมาที่นี่สามตัวตรงๆเลยตัวให้เขาได้ตายได้ลื้อเลยลุงน้องนี่บนธรรมดา สุดยอดให้โชคให้ลาภพอทองแลคนเดิมมองนี่ดังปังปังเลยมองนี่ เอาเขาคักโลดเขาที่ให้มาเห็ดมองอยู่ให้งามๆจะได้เฮี้ยนหลังใหญ่ๆติเดี๋ยว ให้เขาถือให้เพิ่น ได้โชคได้ลาภ นะครับเนาะ เพิ่นเบิ่งช่องพอทองแลคนเดิมตัว เพิ่นได้ปังปังตัว เพราะว่ามีคนมีผู้โดยมีเพิ่นเม่นมาอยู่ผู้โดยสารเพิ่นเม่นมาเพิ่นผู้โดยสารบ่นะสิเพิ่นว่าให้มา ขอเลขนำลุงน้องนี่เด้อพอนะ นะครับเนาะ เพิ่นว่า อืมแบบที่นี่ จุดดีๆ คักๆโลด เอาละบัดที่นี่ดูเลขธูปแล้วบัดที่นี่มาขอเลขเซียมซี่พอได้ครับท่านผู้ชม มาลุง ขอเลขเซียมซี่ลุงนงนะครับเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเอามาสามตัวตรงๆโลด อืมไม่ต้องไปฟังเสียงเลยมาขอครั้งแรกให้เข้าปั๊บ อืมบัดที่นี่งวดที่นี่ก็ที่เข้าอีกย่างคักตัวนี้เอา เชิญครับท่านเอามาสามไม้ผมสิกระเย้าสามเถื่อ หยิบมาเทละไม้นะครับเด้อลุงนงเอา แนงแนงแนงนี่กันบ่แนงแนงละมันบ่แม่นพอต้องแลคนเดิมอืมเอาเป็นหยังล่ะ หมายหมายเสียมสี่หมายแรกหมายเลขสามนี่ท่านผู้ชม หมายเลขสามนะครับเนาะหมายแรกลุงนงหยิบเลขเซียมซี่ให้เอาบัดที่นี่ ต่อจากหมายเลขสามมาหมายที่สองนะครับ เอาเชิญลุงนงหยิบ เลขเซียมซี่หมายที่สองให้เพิ่นครับต่อจากเลขสามมาเชิญครับท่านเอา แดงแดงแดงไม่ที่สองลุงนง หยิบให้ เบิ่งกันนะตัวไหน สามอีกครับท่านผู้ชม คือเป็นจังสี่ สามคือมาแห้งแต่สาม เอาไม่ที่สองกับสามแล้วครับเนาะ แดงแดงแดงก็ไม่ที่สองก็เป็นเลขสาม บัดที่นี่ไม่ตัดสินบัดที่นี่ไม่ที่สามอ่ะเอา กล้าให้สามสามอีกบ่ล่ะตองสามเนี่ยเอาไม่ที่สามไม่ตัดสินย่างคักเลขไทยรางวัลที่หนึ่งลุงสามตัวและสองตัวเชิญครับท่านเอา แนงแนงแนงไม่ที่สามเถอะเบิ้ง กล้าให้สามอีกบ่ล่ะคันว่าอืม มีอยู่ที่ตองสามจักแล้ว ฮ่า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 ครับ ร่วมกันสามสามห้านี่มูเจ้า ลุงนงให้เลขเสียมซี่ หยิบเลขเสียมซี่ให้พอท้องแลกับ ท่านผู้ชม สามสามห้านะครับเนาะอะไรเกิดขึ้นได้นะครับเด้อสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นอืมผู้เจ้า เงี้ยงรวยๆสวยๆงามๆอย่างคักเด่นเนาะครับเนาะ อืมต้องเป็นหยัง เงินเต็มกระเป๋าแล้ว อันอันอันหนึ่งตุลานี่ มูเจ้าซี่พอต้องแล บ่เคยพลาดเดี๋ยว สิพาหมูเจ้าบ่เบิ่งขอเราแค่แลจักหน่อย ไม่เคยนั่งน้ำ น้ำพุ่นก็มาอาศัยนี่ ไม่เคยพอต้องแลหนังโอ้ เป็นตาย่านอยู่ดิน้ำก็ได้ โอ้ มาบัดที่นี่หมูเจ้า เดี๋ยวเตรียมอยู่ที่นี่ใส่กระป๋อง อืม ยังบัดหายังอุ้ม ไฟข่อยล่ะ พ่อใหญ่นี่นี่เป็นสันเดียวตา โอ้ย เชี่ยโอ้ย โอ้ยมัน สถานที่มองนี่มันเป็น เดี๋ยวจะให้บ่าวใช้มาเห็ดจักมืออยู่ท่านผู้ชม ให้มาทางออกแม่นๆออกเป็นแปลนก็ดี เนาะครับเนาะ อืมว่า เดี๋ยวบ่าวใช้มากก็สิให้บ่าวใช้หยุดก่อน เออ คนบ่ครับ คนมาบ่ บ่แม่นไป มา บ่แม่นอนตัวนี้ เฮ้ย พาหมู่เจ้ามาเบิ่งก่อน มาท่านผู้ชม ไปเบิ่งกันนะ ขอลอกแคลไหมมีหยังบ่เอ้า ลุงน้องเฮ็ดให้เพิ่นเห็นนะครับเด้อนี่ครับ เดี๋ยวผมสิส่องให้เบิ่งดีๆนี่ให้เพิ่นเห็นนะครับเด้อลุงน้องนี่พอทองแลผ้าเพิ่นมาเลยล่ะ เอาครับเบิ่งเอานี่ เป็นแนวทางเลยครับเด้อ เป็นแนวทางแนวแนวถนน นี่ละมองลูกน้องโนนนี่นั่นนะครับเนาะ อ่าให้เพื่อนเห็นนะครับเด้อลูกน้องตามตัวตรงๆโลด อืมอย่าเสียชื่อเสียง ลุงน้อง อ่ะยับมาออกไม่กันนะ มันก็อันเก่าหลายอ่ะเบิ่งเอา แค่ไว้นะครับนะ เดี๋ยวเรียกทูบเหลือตัวหนึ่ง เบิ้งเรียกทูบแล้วก็ล่า ตัวมันในหันกันนะท่านผู้ชม มีหยังบ่ พอ นี่แหละมีแต่นี่แหละอันนี้คืออยู่ในอันมอง โกนหรือว่าอันโน่นนี่นั่นตัวตาลนี่ นี่ละอยู่หมองตัวตาลเด้อ เห็นมีหยังอยู่ในหันบ่ บ่ต้องเรียเห็นอยู่เห็นเลขห้าหก ห้าหกหรือหกห้านี่แหละครับ พอไปเบิ่งเลขทูปบัดนี้ มา ท่านผู้ชมโอ้ เหยียบยังเอาบัดที่นี่นี่เลขทูป แนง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 ก็ถ้าเบิ่งเลขทูป อืมถ้าเบิ่งเลขทูปก็ได้ตัวไหนของแล้ว เอาบัดที่นี่ ตอนนี้ก็ฮู้แล้วนี่ ยังละฮู้ฮู้ หกเก้าเจ็ดครับท่านผู้ชม เลขทูป พอลุงนง เลขทูปพอลุงนงให้ ท่านผู้ชมก็พอต้องแลคนเดิมหรอก หกเก้าเจ็ดครับ นี่ หกเก้าเจ็ดเลขทูบเลขเซียมซี่ ยังของหู เลขเซียมซี่ อันสามสามห้า เลขเซียมซี่สามสามห้าเลขทูบพอลุงนงให้หกเก้า เจ็ดเอาสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นพอตัวย่อมนี่อย่างงามเลย นะครับเนาะหนึ่งตุลานี่แหละอืม งูเจ้าปังปังแล้วไปไปล่าบัดพอ บ่ต้องเบิ่งโดนแล้วเพิ่นให้แล้วล่ะ ลงนะครับเนาะ ลุงน้องคนให้แล้วครับโอ้ไฟเคยรุด ให้ละ จะลุงน้องให้โชคให้ลาบหมู่เจ้าแล้วไปแบบที่นี่ ให้แล้วกระเป๋าเจ้า โอ้ยไฟไหม ไฟเอามาหนีไปยุขิตะแล่พุ่น แทนที่เสียหอยไว้ของเจ้าของ โอ้ยวันนี้ ของแล่นี่ก็ได้ อืม เจ้าคือเป็นจังสี ไป มาที่นี่ก็ที่เราสิมายืนล่าอยู่หมองนี้ นี่ครับเด้อ นี่นะครับมอง นี่ละมองอุ้มเพิ่นโน่นนี่นั่นมือนี้ พอท้องแลคนเดิมขอลาพอลุงนะครับเนาะ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาผู้ขาที่ลากลับบ้านขอบคุณหลายๆเดี๋ยว ขอบคุณหลายๆทีอัน อันโอ้ยจะเฝ้ามันหนักนี่ ขอบคุณหลายๆที่ พอลุงให้งวดที่ผ่านมานะครับเนาะนี่ละบัดงวดที่มานี่เอาปังๆโลดสามตัวให้เขาซาเขาลือเด้อพอลุงเด้อไปท่านผู้ชมบัดที่นี่ ไปก็พอท้องแลคนเดิมนะครับเนาะ ผู้ชม ยัง เป็นสิ ตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเด้อครับเด้อ ผู้ขาอ่อนย่อมท่านผู้ชม บ่ไหวแล้วล่ะเฮ้ย คือเป็นสิ ไปท่านผู้ชม บ่ไหวแล้ว เป็นจ่าเพิ่นให้แล้วล่ะมื้อนี้พอท้องแลคนเดิมขอลาเนาะครับเนาะ เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆให้หมู่เจ้า แล้วก็เนาะเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทั่วหน้าทั่วตากัน มื้อนี้พอท้องแลคนเดิมขอลา อืมไป หากินข้าวแลงตอนนะครับเนาะ ให้หมู่เจ้า นอนหลับฝันดีเครื่องเจียมีใดเครื่องไผ่ใหญ่มี นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแปดมือมาได้แก้วมานี่แล้วครับเนาะเอาพออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พอท้องเดิมคนแลไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้าแม่นๆรวยๆนะครับเนาะไปเอาตามนี้ละ คือเว้านั่นละเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆเอื้อนยังเนาะ อืม ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับอืม